ใครๆม so so like like ืการปิเจริเราเน่ยการควะคุกเราเนี่ยปัญหาดีเบอรนี้การเชื่อเลาเด่นเดียร์ม่อสุดปัญห ค mm hmm. นเคดิค่ะนันรนทร์บนกว่คุเสดีค่ะ